มีกลิ่นเหม็นคาวตลับอวน ตาจารย์คำหยิบเทียนขี้ผึ้งที่เตรียมไว้วางลงบนแผล เพื่อผสมกับไขเทียนหลายหยดลงในขันทองเหลือง ขณะเขากำลังบริกรรมคาถา ร่างของหญิงสาวก็สถานไหวเบาๆ ดวงตาที่เคยเบิกโพลงเหมือนขยับได้เอง สำเร็จแล้ว ชายชราหัวเราะในลำคอ หยดสุดท้ายของน้ำมันพรายไหลลงในขัน ก่อนที่เขาจะปิดฝามันด้วยผ้าขาว ผูกเชือกอย่างแน่นหนา เขารู้ดีว่าของที่ได้มานี้ทรงอานุภาพ น้ำมันพรายจากหญิงที่ตายทรมาน จะมีพลังยิ่งกว่าสิ่งใดในโลก มันสามารถมัดใจผู้คน บงการจิตใจให้ลุ่มหลงในเสน่ห์ของผู้ใช้ ไม่มีผู้หญิงคนใดจะปฏิเสธได้ อาจารย์คำกลับมาที่เรือนไม้เก่าท้ายหมู่บ้าน แสงตะเกียงน้ำมันส่องให้เห็นขวดแก้วใบเล็ก ที่บรรจุน้ำมันสีดำขุ่น เขาจุ่มนิ้วลงไป ลูบไล้ลงบนหน้าผากของตนเอง แล้วหลับตาพำพมุนต่อ ค่ำคืนผ่านไปอย่างเงียบสงบ แต่พอรุ่งเช้า สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู อาจารย์